เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ห้าสิบสอง ทูลฝ่าบาท กระหม่อมพบว่าสตรีผู้นี้กำลังตั้งครรภ์พะยะค่ะ หมอหลวงก้มหน้ากราบทูลรายงาน หลังจากที่ถูกเรียกตัวมาตรวจอาการของสตรีนางนี้ เขาอยู่ในสำนักหมอหลวงมานาน เคยตรวจพระสนมและนางกำนัลอุ่นเตียงหลายคน และเป็นผู้ที่ปิดปากได้เงียบที่สุด หวงตี้จึงพอพระทัยเรียกใช้เป็นประจำ ครานี้เขาแปลกใจเล็กน้อย เพราะผู้ที่มาตรวจไม่ได้สวมชุดนางกำนัลและไม่ได้เป็นพระสนม ดูเหมือนบุตรหรือภรรยาของขุนนางมากกว่า แต่ด้วยรู้ตัวดีจึงเงียบไว้ ทูลรายงานเฉพาะเท่าที่จำเป็น ตั้งครรภ์ นี่ไม่ใช่ข่าวที่ทรงคาดหวังว่าจะได้ยิน เดิมทีเมื่อสตรีผู้นี้อาเจียนและสลบไป ผู้เคยผ่านโลกมามากนึกไปถึงความเครียดที่สะสมในร่างกาย หลายคนพอเกิดความรู้สึกกดดันถึงจุดหนึ่ง ร่างกายจะตอบสนองด้วยอาการเจ็บป่วย บางคนปวดศีรษะจนกลายเป็นโรคเรื้อรัง บางคนกระอักเลือดออกมา และบางคนก็ปวดศีรษะหรืออาเจียน แต่สตรีผู้นี้ตั้งครรภ์ นานเท่าไร ชีพจรยังอ่อนมาก ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนพะยะค่ะ ทรงเหลือบมองสตรีที่นอนหน้าขาวซีดอยู่บนเตียง คิ้วขมวดแน่นอย่างชั่งใจ ก่อนโบกมือไล่หมอหลวงออกไป ฝ่ายนั้นรู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่สามารถบอกใครได้ สตรีผู้นี้ที่ควรเป็นของเขา ก็เกิดมีมารหัวขนขึ้นมาอย่างไม่คาดฝัน หนึ่งเดือนสั้นเกินไป ไม่แน่ว่าแม้แต่กู่จิ้นอันก็ไม่รู้เรื่องนี้ แต่หวังลี่ถิงจะรู้ก่อนแล้วหรือไม่ก็ยังไม่แน่ ได้ยินว่าก่อนหน้าที่เขาจะเรียกนางเข้าวัง ก็มีอาการป่วยจนต้องเก็บตัวอยู่แต่ในเรือนส่วนตัว นี่คือการเล่นตลกของโชคชะตาอย่างแท้จริง หรือเด็กคนนี้ไม่ควรเก็บเอาไว้ แววพระเนตรเหี้ยมโหดเย็นชา ขนาดเลือดในอกยังสังหารมานับไม่ถ้วน นับประสาอะไรกับเลือดในอกคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เกลียดหนักหนา ไกลออกไปในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา เต็มไปด้วยชาวบ้านที่ใช้ชีวิตกันตามปกติ ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่เกือบสุดเขตของหมู่บ้านนั้น มีคนจำนวนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ชาวบ้านที่นี่ไม่ค่อยสนใจโลกภายนอก อีกทั้งคนที่อยู่ในบ้านก็ล้วนเป็นคนคุ้นเคย จึงไม่มีใครผิดสังเกตว่าจะมีคนหนุ่มสองหรือสามคนเพิ่มเข้ามา หลีเจียงหวังเดินทางกลับตั้งแต่ช่วงกลางดึกของเมื่อคืน แม้ผู้คนในเมืองหลวงจะเข้าใจว่าเขามักเก็บตัวอยู่ในตำหนักของตนเอง แต่เรื่องราวครั้งนี้ใหญ่โตเกินกว่าที่เขาจะแซงอยู่ในตำหนักได้ตลอดไป วันหนึ่งจะต้องมีรับสั่งเรียกตัวแน่นอน หวางหนุ่มจึงต้องเร่งเดินทางด้วยม้าเร็ว พร้อมองครักษ์กลับเมืองหลวง กู่จิ้นอันนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เขาเปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าธรรมดาแล้ว ทอดสายตาออกไปมองแนวเทือกเขาและทุ่งนาเขียวขจี ภายในใจไม่ได้รื่นรมกับทิวทัศน์ แต่เขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องที่สนทนากับหลีเจียงหวางเมื่อคืน ทั้งความจริงเกี่ยวกับหวงตี้ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสยดสยอง รวมไปถึงคำชักชวนที่ไม่ได้บังคับของอีกฝ่าย จะร่วมกับข้ากำจัดปีศาจหรือไม่ ตลอดชีวิตของเขาเป็นทหาร ทหารผู้ถูกสอนสั่งว่าต้องจงรักภักดีต่อเจ้านาย ต่อแผ่นดินแคว้นฉี แม้จะรู้ว่าหวงตี้เลวร้ายแค่ไหน ก็ไม่ง่ายเลยที่จะตัดสินใจแบบนั้น บิดาสอนเขาให้วางตัวเป็นกลาง ทหารที่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มักทำให้เกิดเหตุการณ์นองเลือดเสมอ นอกจากนี้ยังเกี่ยวพันไปถึงบิดาและจวนโหด้วย เกี่ยวกระทั่งกับภรรยาของเขา นางจะเป็นอย่างไร เมื่อสามีกลายเป็นกบฏ เขารู้ว่านางเชื่อใจเขา และการกระทำของเขาเสมอ ยิ่งรู้ก็ยิ่งไม่อยากให้นางต้องพบกับเรื่องเลวร้าย เจ้าจะคิดอะไรมาก ขนาดข้าเป็นลูก ข้ายังตัดสินใจได้แล้วเลย ชางเจ้าหว่างไม่รู้ว่าลุกจากเตียงมาตอนไหน ย่อกายลงนั่งที่เก้าอี้ริมหน้าต่างข้างเขา พระองค์ตัดใจได้หรือ นั่นคือเสด็จพ่อ ยิ้มหยันเหยียดหยามตัวเอง เขายังไม่เคยเห็นข้าเป็นลูกเลย เขาส่งข้ามาตาย ใช้ข้าเป็นตัวล่อส่งเจ้ามาตายอีกคน เจ้าว่าในสายตาเขาข้าคือตัวอะไร หยุดเพียงครู่เดียว แล้วมองออกไปด้านนอกแสนไกล ตลอดชีวิต ข้าพยายามทำให้ดีที่สุด เก่งที่สุด ข้าอยากเอาชนะเจ้า ก็เพื่อให้เขาเห็นว่าข้ายอดเยี่ยมแค่ไหน ผลสุดท้ายก็ลงเอยว่าเขารักพี่ชายที่ไม่ได้เรื่องของข้า แต่ตอนนี้ทรงรู้แล้วว่าห่วงตี้ก็ไม่ได้รักหลีเจียงหวางเช่นกัน เขาไม่ได้รักใครเลย แม้แต่ห่วงโฮ่วก็คงเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้ราษฎรสรรเสริญความรักของเขา ขณะเสด็จแม่ของข้าอยู่กินกับเขามานาน เพื่อนางจิ้งจอกนั่น เขาวางแผนดึงเสด็จแม่ลงจากตำแหน่ง ส่งคนที่รักเขายิ่งกว่าอะไรเข้าตำหนักเย็น หรือไม่ก็ประหารไปพร้อมกับข้า เพื่อให้นางจิ้งจอกนั่นได้ตำแหน่งนี้ไป นี่ยังไม่นับเรื่องที่เขาฆ่าคนมากมาย เจ้าว่าเหตุผลเหล่านี้ยังไม่พออีกหรือ กู่จิ้นอันไม่ได้พูดอะไร เขารู้ว่าในใจของชางโจวหวังเจ็บปวดมากแค่ไหน ตั้งแต่เด็กเขาพยายามทำให้ตัวเองดีที่สุด เก่งที่สุด เพื่อให้พระบิดาสนใจ แต่พระบิดากลับสนใจโอรสที่ไม่ได้เรื่องมากกว่า ในขณะที่หลี่เจียงหวางผู้รู้ความจริงทุกอย่าง ก็เจ็บปวดกับความจริงที่เขารับรู้เช่นกัน ครู่หนึ่งระหว่างที่พวกเขาเงียบกันอยู่ ก็มีทหารสวมชุดชาวบ้านเดินเข้ามา พร้อมกับจดหมายฉบับเล็กที่ม้วนกลมอัดมาในแท่งไม้ สิ่งนี้ถูกส่งมาจากนกพิราบสื่อสารในเมืองหลวง ชางโจวหวางรับมาอ่านทันที เนื่องจากพื้นที่มีอยู่อย่างจำกัด จึงต้องเขียนด้วยปลายขนนก ให้ตัวอักษรเล็กและสั้น ทหารชุดใหม่ตามล่า ปิดจวนโห และประโยคสุดท้ายที่ทำให้ชางโจวหวางเงยหน้ามองกู่จิ้นอัน ก่อนยื่นไปให้อีกฝ่ายอ่านดูด้วยตัวเอง หูหยินน้อยถูกหลอกเข้าวัง กู่จิ้นอันได้อ่านเนื้อความในจดหมายแล้ว ศีรษะช้าหนึบ ทั่วทั้งร่างแข็งทื่อด้วยความโกรธ มือที่จับกระดาษสั่นสะท้าน แม้การแสดงออกทางสีหน้าจะยังเป็นปกติ แต่แววตาบอกได้ชัดเจนว่าอยู่ในอารมณ์โกรธจัด ชางโจวหวังไม่ได้พูดอะไร เขาเข้าใจรองแม่ทัพหนุ่มดี หากมีข่าวเกี่ยวกับพระชายาและลูกของเขาส่งมา เขาอาจจะโกรธมากกว่านี้ก็ได้ สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดในการทำสงคราม คือการเล่นกลลับหลัง ใช้สตรีและเด็กเป็นตัวประกัน เมื่อใดที่เขาใช้วิธีนั้น นั่นคือการสิ้นสุดของศักดิ์ศรีในฐานะนักรบทว่าหวงตี้คงไม่สนใจ เพราะเขาไม่เคยสนใจชีวิต หรือความเป็นตายของใครอยู่แล้ว เขาคงใช้นางเป็นตัวล่อให้เจ้ากลับไป สายตาของรองแม่ทัพตะวันออกไม่ได้ละจากเนื้อความในจดหมาย สมองคิดได้อย่างรวดเร็ว ไม่หรอกพะยะค่ะ กระหม่อมไม่คิดว่าหวงตี้จะทำอะไรง่ายดายขนาดนั้น ถ้าอยากจะจับใครสักคนเพื่อให้กลับไป ควรจะทำตั้งแต่ใส่ร้ายพระองค์ หรือกระทำกับพวกเราพร้อมกัน แต่จดหมายนี่ไม่ได้เอ่ยถึงตำหนักของพระองค์เลย การนี้คงมีบางอย่างพิเศษกว่านั้น หลังจากฟังการวิเคราะห์ของรองแม่ทัพหนุ่มแล้ว ชางโจวหวังได้คิดตามไปด้วย และเห็นพ้องกันว่าเรื่องนี้แปลกจริงๆ ถ้าเช่นนั้นจะจับภรรยาเจ้าเข้าวังทำไม นางมิใช่บุตรสาวขุนนางใหญ่ ภูมิหลังนับว่าธรรมดา หากอีกฝ่ายเป็นบุตรสาวของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ก็พอจะนึกได้ว่าเอาไปเป็นตัวประกัน แต่นี่ไม่มีอะไรเลย บิดานางเป็นขุนนางระดับต่ำที่แทบไม่มีบทบาทใดทางการเมืองในราชสำนัก กระหม่อมเองก็ไม่รู้ กูจิ้นอันจนปัญญา ภรรยาของเขาอ่อนแอ อ่อนโยน ไม่มีแรงไปสู้รบกับใครได้ ชางเจ้าหวางเหมือนจะนึกบางอย่างได้ เขาจ้องมองมาที่กูจิ้นอันแล้วเอ่ยถาม เป็นไปได้หรือไม่ ว่าห่วงตี้เองก็สงสัย ว่าเรื่องที่ว่าหวังลี่ถิงคือตัวโชคดีของเจ้า พระองค์หมายถึงอะไร ก่อนหน้านี้ที่เจ้าฟื้นขึ้นมา หลายคนลือว่าเจ้าหายดีกลับมาได้เพราะภรรยาของเจ้า ท่านอาจารย์คังเป็นผู้ทำนายให้ท่านโหสู่ขอภรรยา เจ้าจึงจะพ้นเคราะห์ แล้วเจ้าก็แต่งนางเข้าจวนโห คนที่ใกล้ตายนอนไม่ได้สติ กลับสามารถหายดีกลับมาเป็นปกติได้ บางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าโชคชะตาของฮูหยินน้อยอาจจะเกื้อหนุนคนอื่นก็ได้ ผู้ฟังเกือบลืมเรื่องนี้ เขาเคยคิดว่าหากไม่มีการตอบโต้อะไร ข่าวลือจะหายไปตามกาลเวลา คิดไม่ถึงว่าข่าวนี้ไม่เพียงถูกพูดถึงในหมู่ชาวบ้าน แม้แต่ช้างเจ้าหวังก็สนใจเช่นกัน แล้วหวงตี้เล่า หมายความว่าที่หวงตี้เอาตัวนางไป เพราะคิดว่านางจะนำโชคดีมาให้หรือพะยะค่ะ ก็ไม่แน่หรอก อย่าลืมสิว่าตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่าเขาเชื่อเรื่องโชคชะตาการทำนาย เวทมนต์คาถาบ้าบออะไรก็ตาม ที่จะทำให้เขากลายเป็นอมตะ น้ำเสียงที่พูดแสดงความรังเกียจอยู่ในที่ แต่ถ้าเขาทำเพราะเรื่องนี้จริง ก็รับประกันได้ว่าภรรยาของเจ้าจะปลอดภัย เรื่องนี้คงไม่ต้องห่วงมาก กูจิ้นอันฟังแล้วคิดตาม ถ้าแค่สงสัยว่าภรรยาของเขาเป็นผู้ที่ทำให้เขาฟื้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าห่วงตี้รู้ความลับของภรรยาเขาอีกข้อ เกรงว่าคราวนี้จะแย่ ระหว่างลังเลอยู่ เขาก็คิดว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องมีผู้รับรู้เพิ่มเติม และถ้าเขาพูดเรื่องนี้ ย่อมหมายถึงเขาวางใจ เอาตัวไปเป็นพวกเดียวกันแล้ว อันที่จริงกระหม่อมมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกพระองค์ ช้างเจ้าหวางกรีตาอย่างไม่วางใจ อะไร พระองค์รู้จักผ้าปักร้านสกุลฉูหรือไม่ ใครบ้างไม่รู้ ชายาข้ายังแทบจะต้องตบตีกับคนอื่น เพื่อให้ได้มาสักผืน เมื่อพูดออกไปแล้วก็หยุดคิด ก่อนหันมองคู่สนทนา ในงานวันเกิดห่วงเฮาภรรยาเจ้ามอบผ้าที่ปักเองให้ใช่หรือไม่ คงไม่ใช่ว่า รองแม่ทัพหนุ่มพยักหน้าแทนคำตอบก่อนอธิบาย ตอนนั้นกระหม่อมไม่ได้สติ นางไม่กล้าเอาเงินเก็บของกระหม่อมออกมาใช้ ที่จวนโหเองก็กลั่นแกล้งด้วยการตัดเบี้ยเลี้ยงของเรือนกระหม่อม นางเลยต้องปักผ้าแล้วฝากขาย แต่ที่ว่าโชคดีนั่นแค่คนอื่นเขาลือกันไปเอง ถ้าเขารู้เรื่องนี้ เขาไม่มีวันปล่อยภรรยาเจ้าไปแน่นอน กระหม่อมก็คิดว่าหวงตี้อาจจะรู้ ครั้งก่อนที่งานวันเกิดหวงเฮา พระสนมจีรับผ้าปักไปดู แล้วยิ้มให้กระหม่อมแปลกๆ บางทีนางอาจจะรู้อะไรบางอย่าง เผ่าจีขึ้นชื่อเรื่องเวทมนต์ ไสยศาสตร์ การทำนายอยู่แล้ว เมื่อได้ยินชื่อของจีตันฮวน อารมณ์ของหวางหนุ่มก็ขุ่นมัว ในใจคิดว่าสตรีผู้นี้ไม่มีอะไรดี นอกจากใช้ความงามหลอกล่อพระบิดา ให้ทำผิดมากขึ้นและมากขึ้นไปอีก เป็นนางจิ้งจอกนี่อีกแล้ว จะส่งมันมาบรรณาการถึงที่นี่ทำไมก็ไม่รู้ กูจิ้นอันน่าเสีย ยังมีเรื่องที่ต้องบอกพระองค์อีกเรื่อง ชางเจ้าหวังถอยห่างออกมาเล็กน้อย เขารู้สึกได้ว่าคงเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าลำบากใจก็ไม่ต้องพูด กระหม่อมคิดว่าที่พระสนมจีมาที่นี่ เพื่อล้างแค้นกระหม่อมโดยเฉพาะ รองแม่ทัพหนุ่มไม่ได้ฟังเสียงห้ามของชางเจ้าหวัง เขาสารภาพออกมาอย่างซื่อตรง ก่อนหน้านี้กระหม่อมประจำการอยู่ชายแดนตะวันออก เคยออกลาดตระเวนอยู่บ้าง เคยได้พบองค์หญิงเผ่าจีผู้นี้หลายครั้ง และนางเคยสารภาพรักกับกระหม่อม แล้วขอให้กระหม่อมรับเป็นภรรยา แต่ตอนนั้นกระหม่อมยึดมั่นกับหวังลี่เซียนมาก จึงปฏิเสธออกไป เจ้าปฏิเสธองค์หญิงจากเผ่าใหญ่ เพื่อสตรีอย่างหวังลี่เซียนเนี่ยนะ ใครบ้างไม่รู้เรื่องนี้ ตอนที่ยังรักกันดี คนก็รู้ไปทั่วเมืองหลวง ตอนที่ฝ่ายหญิงปฏิเสธงานแต่งก็รู้กันทั่วอีก เมื่อไม่นานมานี้ ยังได้ยินว่าหวังลี่เซียนยอมลดตัวลงไปเป็นอนุภรรยาของกู่จิ้นหง กระหม่อมรู้ว่ามันฟังดูโง่งมพะยะค่ะ แต่ตอนนั้นกระหม่อมก็โง่มากจริงๆ กู่จิ้นอันไม่อาจปฏิเสธ รอยด่างพร้อยในชีวิตของเขาได้ แต่ถ้ากระหม่อมไม่ปฏิเสธไปตอนนั้น กระหม่อมอาจจะไม่ได้พบภรรยาของกระหม่อมก็ได้พะยะค่ะ สายตาช้างเจ้าหวังมองมาอย่างเหยียดหยาม แต่สิ่งที่เขาคิดได้จากบทสนทนานี้ ก็คือกู่จิ้นอันคงรักภรรยามาก ถึงขั้นไม่เสียใจที่ปฏิเสธองค์หญิงเผ่าจีไปเช่นนั้น และอีกประการก็คือการที่อีกฝ่ายยอมเล่าเรื่องเหล่านี้ให้เขาฟัง ย่อมมีความหมาย เจ้าพูดมาขนาดนี้ คงตัดสินใจได้แล้ว รองแม่ทัพกู่พยักหน้าแล้วถอนหายใจ กระหม่อมไม่ได้โง่หรอกนะพะยะค่ะ กระหม่อมไม่ได้ภักดีจนหน้ามืดตาบอด กระหม่อมเคยซื่อตรง ภักดีต่อเขา ก็เพราะเข้าใจว่าเขาเป็นห่วงตี้ที่ดี แต่ถ้าความจริงเขาเป็นเพียงปีศาจที่กระหายความอมตะ จนไม่สนใจชีวิตของราษฎร ใส่ร้ายขุนนาง สังหารลูกตัวเอง กระหม่อมก็ไม่รู้ว่าจะภักดีเพื่ออะไรเช่นกัน ที่ตัดสินใจได้คงไม่ใช่เพราะว่าเขาจับภรรยาเจ้าไปใช่หรือไม่ กูจิ้นอันสูดลมหายใจ นี่ไม่ใช่เพื่อการล้างแค้นเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อราษฎรแคว้นฉีต่อให้ต้องกลายเป็นกบฏกระหม่อมก็ยอม นางตั้งครรภ์ ห่วงตี้กล่าวกับพระสนมจีที่นั่งอยู่ข้างกัน นางที่กำลังรินชาอยู่ชะงักไปด้วยความแปลกใจ ครู่เดียวก็กลับมาเป็นปกติ ค่อยๆวางกาน้ำชาลงอย่างเบามือ ห่วงตี้ชอบบุคลิกที่เยือกเย็นและฉลาดของนาง ยิ่งมองก็ยิ่งเพลินตา กู่จิ้นอันเพิ่งฟื้นได้ไม่กี่เดือน ก็สามารถเสกเด็กเข้าท้องภรรยาได้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะเพคะ น้ำเสียงนั้นไม่ได้ชื่นชม แต่เป็นการประชดประชันมากกว่า ข้าว่าที่จริงมันฟื้นก่อนหน้านั้นนานแล้วมากกว่า อาจจะหลังจากที่เรือนถูกไฟไหม้ ฉีหยางเกาวิเคราะห์ ความชิงชังที่เขามีต่อกู่จิ้นอัน ทั้งความริษยาไม่อนุญาตให้กู่จิ้นอันกลายเป็นคนพิเศษกว่าคนอื่น จับมันกลับมาแล้วทรมาน ข้อหาหลอกลวงเบื้องสูงก็น่าจะดี ทรงเห็นภาพมันถูกทรมานอยู่ในคุกเสียด้วยซ้ำ มันผู้อวดพยองไปเสียทุกอย่าง มันที่ดูน่าอิจฉาสำหรับชายที่มีแต่จะโรยราไปตามวัยอย่างเขา แต่มันกลับเติบโตขึ้นด้วยเสน่ห์แห่งบุรุษที่ทุกคนชื่นชม ฉีหยางเกาไม่รู้ว่าเขามองมันเป็นศัตรูตั้งแต่ตอนไหน เรื่องนั้นเอาไว้ให้จับเขาได้ก่อนเราค่อยคิดก็ไม่สาย แต่เรื่องหวังลี่ถิงจะทำอย่างไรดีเพคะ เด็กนั่นมันมารหัวขน ก็เอามันออกเสีย ห่วงตี้รับสั่งอย่างเฉยชา ขนาดลูกในสายเลือดยังฆ่ามาแล้วมากมาย จะนับอะไรกับลูกคนอื่น โดยเฉพาะลูกของคนที่เกลียดหนักหนา พระสนมจีนั่งฟังด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะยื่นใบหน้างดงามเข้าไปใกล้ แต่หม่อมฉันมีข้อเสนอเพคะ ฉีหยางเกาก้มลงจูบริมฝีปากนั้น แล้วรั้งร่างเข้ามาในอ้อมแขน ไม่ใช่เพียงเพราะเสน่ห์ในฐานะสตรีที่ทำให้เขาติดใจ แต่นางยังมีความสามารถอีกมากมาย โดยเฉพาะความรู้เรื่องพิธีลึกลับต่างๆของเผ่าจีที่มักไม่บอกต่อคนนอกเผ่า นางก็ยินดีถวายเขา ภายภาคหน้าสตรีผู้นี้จะกลายเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญ ที่ทำให้เขาเอาชนะสวรรค์และโลกทั้งหมดได้ อะไรล่ะ ถ้าเป็นข้อเสนอของเจ้า ข้าจะรับฟัง พื้นฐานโชคชะตาของหวังลี่ถิงคือผู้ที่คอยสนับสนุนให้ผู้อื่นได้รับความโชคดี กู่จิ้นอันเองก็เป็นคนดวงแข็ง เขาถูกสังหารสองรอบ รอบแรกถูกถีบตกจากหน้าผา รอบที่สองถูกขังในกลองเพลิง นี่ยังไม่นับที่เขารอดจากการล่าสังหารครั้งนี้ พื้นดวงของเขาย่อมไม่ธรรมดา พระองค์คิดว่าเด็กที่เกิดจากดวงของบิดามารดาเช่นนี้ ไม่นับว่าน่าสนใจหรือเพคะ คิ้วคนฟังขมวดอย่างไม่ค่อยเข้าใจ เจ้าจะให้ข้าเก็บมารหัวคนนั่นไว้หรือ จีตันหวนไม่มีท่าทางเดือดร้อน หม่อมฉันให้เก็บมันเอาไว้ เพราะประโยชน์สองประการเพคะ ประการแรกเราก็ปล่อยข่าวออกไป ถึงอย่างไรชางเจาหวังก็คงมีสายข่าวอยู่ในเมืองหลวง ข่าวนี้ต้องไปถึงหูกู่จิ้นอันแน่นอน ถ้าเขารู้ว่าภรรยากำลังตั้งครรภ์ เขาจะไม่กลับมาหานางหรือเพคะ แววพระเนตรวาวโรจน์ มันต้องรีบกลับมาแน่ นางโอบเอวพระสวามีเอาไว้ แนบแก้มกับอกแกร่ง แล้วพูดประโยชน์ประการต่อไป อีกประการ ในเมื่อเด็กคนนี้มีพื้นดวงชะตาที่ดี ทำไมพระองค์ไม่แย่งชิงโชคชะตาของเด็กมาเล่าเพคะ รอให้มันคลอดออกมาแล้ว ก็ใช้หัวใจของมันมาปรุงยาอายุวัฒนะ แม้มันจะไม่ใช่สายเลือดของพระองค์ แต่มันอาจจะเป็นส่วนผสมที่พระองค์ค้นหามาตลอดก็ได้นะเพคะ ก่อนหน้านี้ทรงสังหารเด็กมากมาย เพื่อเอาหัวใจมาปรุงยา ทว่าทุกครั้งกลับพบกับความล้มเหลว หาก หากคราวนี้สำเร็จขึ้นมา ก็ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดว่าอาจจะได้ใช้ชีวิตอมตะ ใจก็เต้นรัวแรง ทรงก้มลงจูบพระสนมอย่างรักใคร่อีกครั้ง น่าสนใจมาก ถ้าไม่สำเร็จ ข้าก็แค่ทำให้นางตั้งครรภ์สายเลือดของข้า มีแผนสำรองเสมอ ไม่ว่าอย่างไรก็ทรงเชื่อว่าหวังลี่ถิงคือกุญแจที่จะไขคำตอบชีวิตอมตะของพระองค์ นอกจากนี้ยังสามารถนำเรื่องนี้ไปต่อรองกับนางได้ด้วยนะเพคะ เพื่อรักษาชีวิตของลูก นางจะต้องรีบทำงานให้พระองค์อย่างสุดความสามารถแน่นอน น่าเสียดายที่ข้าแต่งตั้งสตรีชนเผ่าเป็นหวงโฮ่วไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเจ้าคงได้ครองบัลลังก์หงไปแล้ว หม่อมฉันไม่หวังสูงเพคะ ขอเพียงเป็นพระสนมเอก เคียงข้างพระองค์สามารถสนับสนุนเผ่าจีได้ในอนาคตก็เพียงพอแล้ว หวังลี่ถิงลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เวลาก็ล่วงผ่านไปหลายชั่วยามแล้ว นางยังรู้สึกมึนศีรษะ ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เมื่อมองไปรอบๆ จึงระลึกถึงสถานการณ์ก่อนหน้านี้ได้ ก็ตื่นตระหนก นางอาเจียนต่อหน้าพระพักตร์แล้วหมดสติไป เกรงว่ามือวางทาบบนหน้าท้องด้วยความหวาดกลัว หูหยินน้อยตื่นแล้ว ขันทีที่ดูแลนางมาตลอด เมื่อเห็นนางขยับตัวจึงกล่าวขึ้น ท่าทีดูนอบน้อมขึ้นกว่าเดิม หมอหลวงสั่งว่าเมื่อท่านตื่นแล้วให้ดื่มยาชุดนี้ พอเขาพูดจบก็เดินไปรินยาที่ถูกอุ่นอยู่บนเตาเล็กส่งมาให้ หวังลี่ถิงไม่กล้าแม้แต่จะรับถ้วยยามา เพราะไม่รู้ว่าในนั้นมีส่วนผสมอะไรอยู่บ้าง อีกทั้งในใจยังตื่นตระหนกกับประโยคที่บอกว่านี่เป็นยาที่หมอหลวงจัดเอาไว้ให้ หมายความว่าทรงทราบแล้ว ขันทีชาราไม่แปลกใจ เพียงยิ้มอย่างสุภาพ โหหยินน้อยไม่ต้องกังวล นี่คือยาบำรุงครรภ์ที่หมอหลวงจัดไว้ให้ท่านดื่ม เพื่อบำรุงทารกในครรภ์ ห่วงตี้ทรงทราบแล้ว ทรงทราบแล้ว จึงมีรับสั่งลงมา ให้หมอหลวงและข้าน้อยดูแลหูหยินน้อยกับทารกในครรภ์ให้ดีที่สุด นี่คือยาบำรุงครรภ์จริงๆ หูหยินน้อยจะไม่เชื่อใจข้าน้อยก็ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งของหวงตี้ ประโยคสุดท้ายคล้ายเตือนความทรงจำ ตอกย้ำฐานะของนาง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ